ที่แบบนี้ โจทย์ถามอะไรก็ตัวนั้นตั้งคูณ100เราก็หาจำนวนเต็มทีนี้มันถามเปอร์เซ็นต์คอลัมน์มันก็ต้องเอาตัวนี้มาหา แต่ถ้าเขาถามเปอร์เซ็นต์ row ก็ต้องเอาตัวนี้มาหา คนละตัวกันต่างกันที่ตัวหารเท่านั้นเอง ข้อสอบก็จะเป็นแบบนี้นะก็คือติดตรงนี้ไว้ ว่างๆไว้แล้วก็ถามว่าตรงนี้เท่าไหร่ มาให้เราคำนวณหรือติดตรงนี้ แล้วก็ถามว่าอันนี้เท่าไหร่ ให้เราคำนวณก็จะมีความถี่มาให้มีจำนวนเต็มมาให้ บวกกันได้เลยเนี่ยบวกกันได้ไหม15บวก35บวก40ก็ได้90 210บวก90ก็ได้300คือมันทดสอบเช็คได้หมดเลยว่าบวกกันแล้วมันต้องได้ตัวเต็มออกมาแถวนี้150บวก90บวก60เป็น300จะบวกแนวนอนหรือจะบวกแนวตั้งมันต้องได้ยอดตัวออกมาดู บางทีข้อสอบก็มีระยะหายไปแล้วก็ถามว่าตรงนี้เท่าไหร่ ไม่ยากเลยแล้วก็300ลบ90ลบ150ก็ได้ตัวนี้ ใช่ป่ะ มันก็จะถามอยู่วนๆอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่า row column ก็คือดูบรรทัดที่3นะเอ้ยอันนี้เรียกคอลัมน์เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ row นี่เป็นบรรทัดที่2นะอันสุดท้าย เขาเรียกว่า total percent นะ total percent เนี่ย คืออันนี้คืออันบรรทัดสุดท้าย นะอันนี้ row อันนี้ column อันนี้ total สีก็แยกให้เห็นชัดเลยนะในสไลด์ total เนี่ยมีทั้งหมด6ช่อง รวมกันเวลาที่คิดจาก300ตัวหารมันเป็น300ก็คือหมายความว่าคนที่ตอบ40คูณ100หาร300ก็จะได้3.3 35คูณ100หาร300ก็จะได้ 11.67 นะคือมันเปลี่ยนตัวหารเท่านั้นเองแต่ตัวตั้งกับตัวคูณตัวเดียวกัน ถ้าเป็นคอลัมน์ ใช้ตัวคอลัมน์ total ตรงนี้เป็นตัวหารถ้าเป็น row ก็ใช้ตัว row ขึ้นอยู่กับมันถาม row นี้หรือมันถาม row นี้เราก็หาให้ถูกไม่ใช่เอาตัวนี้ทุกอันนะเฉพาะตัวที่ถามในแถวนี้เท่านั้น ถ้าเป็น total ก็เอาตัวนี้ ยอด total ทั้งหมด300มาเป็นตัวหาร เราไปลองฝึกคำนวณที่บ้านดูจะมีตารางแบบนี้ออกแล้วให้เราคำนวณประมาณ 4-5 ข้อ นะ ไม่ยากไม่ยากถ้าทำเข้าใจเราไม่ยากจำ row column total แค่นี้เอง แถวแรก row เปอร์เซ็นต์แถวที่2 column เปอร์เซ็นต์แถวที่3 total เปอร์เซ็นต์ดูให้ดีว่าข้อสอบถามแถวไหน อย่าตอบผิดนะไม่ได้ถามอันนี้ไปคำนวณอันนี้นะถามอันนี้ก็ต้องคำนวณคอลัมน์ นะ ใครไม่